ท่านสาธุชนพุทธมริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงจะมาพบกับบรรดาท่านพุทธมริษัทในเรื่องราวของพระเตมีคือเป็นประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงเสวยพระชาติเป็นพระเตมีชาตินี้ท่านกล่าวว่าเป็นชาติเนคขมะบารมี ก็จะขอต่อจากวันนี้จะขอย้อนสักนิดหนึ่งเพื่อว่าจะเน้น้นความเข้ากันในความตอนนี้มีว่าเมื่อพระราชาจะถามพระเตมีว่าพ่อเตมีพ่อบริโภคแต่ใบไม้แล้วก็ผลไม้ในป่าทำไมยังมีร่างกายสดใสไม่สุขหอม เป็นเรื่องน่าแปลกใจเพราะตามธรรมดาคนเรานะบำรุงร่างกายด้วยดีแสนดีด้วยอาหารการบริโภคเกี่ยวกับเนื้อสัตว์แล้วก็เกี่ยวกับยารักษาโรคธรรมดาแพทย์ทั้งหลายบอกว่าอย่างนั้นมีวิตามินแก่อย่างนั้นช่วยอย่างนี้บำรุงอย่างโน,น้นแล้วร่างกายของคนผู้นั้นก็ยังไม่สดใสเท่าพอ่อ แล้วพ่ออยู่แต่ในป่ากินแต่ใบไม้กินแต่ลูกไม้หัวผูกหัวผือก,ห,กหัวมันทำไมร่างกายเขาเตมีนั้นจึีงได้มีร่างกายสดใสที่ปกติพระเตมีราชุบมาลยังกราบทูลพระรจชาิดาให้ทรงทราบว่าขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐการที่เป็นเช่นนี้ก็เหตุว่า การสละความห่วงใหญ่ไม่ให้มาเกาะเกี่ยวกับจิตใจอะไรที่ร่วมไปแล้วก็ไม่ตามคิดเศร้าโศกและก็ไม่คิดอยากจะได้สิ่งที่ยังไม่มาถึงพยายามรักษาจิตใจในสิ่งที่เป็นปัจจุบันเท่านั้น ยึงทำให้ผิวพันณ์ขงหม่อมฉันเศร้าหมองพระพุทธเจ้าค่ะเมื่อถึงตอนนี้ธรรมาขอแถมเสี้นี้หนึ่งสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่พระเตมีตอบแก่พระมหากษัตริย์ผู้เป็นพระราชวิดานั้นนี่เป็นเรื่องของความจริงเจนว่าคนที่มีอารมณ์วุ่นวายนี่มีร่างกายเศร้าหมองหน้าตาก็เศร้าหมองแก่เร็ว แล้วที่ท่านบอกว่าการสละความห่วงใหญ่ไม่ให้จิตใจไปเกาะเกี่ยวกับอารมณ์ที่ยังไม่มาถึงหรือว่าอารมณ์ที่ล่วงไปแล้วเพราะว่าอารมณ์ที่ล่วงไปแล้วนั่นถึงแม้ว่าเราจะไปย้อนคิดมันยังไงยังไงมันก็มาไม่ได้มันไร้ประโยชน์สิ่งที่ยังไม่มาถึงเราจะดึงให้มันมามันก็มาไม่ได้ ถ้าเราทุกคนรักษาจิตใจในปัจจุบันนี้ให้มันมีความสุขความสุขที่จะพึงมีในขณะในปัจจุบันที่มันสุขจริงๆนั่นก็คือหนึ่งอารมณ์ความรักคำว่ารักอยู่ที่ไหนจิตใจสบายใจที่นั่นให้จิตใจเขา,ารักอยู่เสมอว่ารัก คนและรักสัตว์ในโลกนี้ทั้งหมดเสมอกันเราไม่คิดจะเป็นศัตรูกับกใครจิตใจมันก็ชุ่มชื่นรายการที่สองมีจิจุรณาสงสารปรารถนาจะเกื้อกูลบุคคลอื่นให้มีความสุขถ้าสิ่งนั้นไม่เกินวิสัยสำหรับ,บเรากำลังใจแบบนี้เป็นกำลังใจที่ผ่องใสทำให้ใจสบาย ายการทีสามถ้าจิตใจของเราไม่อิฉานิเสห้ใครเห็นใครได้ดีพรอยยินดีกับความดีของเขาเนื้อ็ลอกแบบลอกแผลของเขามาประพฤติปฏิบัติใจเราก็เป็นสุขายการทีสี่มอุเบกขาอย่างที่พระเตมีว่าว่าสิ่งใดที่ผ่านไปแม้ว่าจะเป็นวิสัยทำให้ใจเราเศร้าโศกเราก็ไม่ ไม่เศร้าโศกเพราะว่านั่นมันเป็นเรื่องผ่านไปแล้วแล้วสิ่งใดที่เราคิดไว้ว่าอยากจะได้มันมันยังมาไม่ถึงเราก็ไม่สนใจในมันเขาถือว่าสนใจก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเขายังมาไม่ถึงทรงอารมณ์วางเฉยไว้ในปัจจุบันคิดว่าอะไรจะมาประสิ้ง,ส,งสิ่งใดก็ตามที่ผ่านไปแล้วก็ช่างมัน ที่ยังมาไม่ถึงก็ไม่สนใจรักษากำลังใจในปัจจุบันคือเวลานี้ให้มันดีไว้ถ้าทุกคนทำใจอย่างนี้อารมณ์ใจไม่เศร้าหมองผิวพรร์ก็จะผ่องใสรอ็อําน้าคขาธรรมปีตินี่เราจะเห็นกันไน้ว่านักที่จะเริญสมถกรรมฐานมีปัสศนากรรมฐาน ถ้ากำลังใจของคบุคคลคนใดเข้าถึงปีติหน้าตาของบุคคลนั้นจะมีแต่การแช่มชื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดกันอย่างชาวบ้านาคนนั้นแก่ยากบางทีอายุเกือบจะเจปีชาวบ้านบอกแหมคิดว่าอายุ40หรือว่ายุ50ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะอาศัยกำลังใจของเขามีความสุข ตามที่พระเตมีท่านตรัสในเรื่องชาดกที่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังไปบางตอนก็ได้แต่ท่องเรื่องบางตอนก็ได้ธรรมะตอนนี้เราพบธรรมะกันแล้วฟังไปแล้วก็คิดด้วยช่วยกันพิจารณาต่อไปพระราชาได้ทรงตรัสว่าเวลานี้พ่อไม่ได้เป็นคนกาลิกิน,นีแล้ว พ่อก็ควรจะกลับไปครองราชสมบัติเพื่อประโยชน์แก่นคนหมู่มากเถิดเพราะว่าเวลานี้บัดนี้พ่อก็เอาเครื่องเบญจราชากุกุพันฟังใหม่นะพ่อก็เอาเครื่องเบญจราชากุกุทพันมาด้วยแล้วคือเรื่องของกษัตริย์ เครื่องที่ก,กษัตริย์จะครองเมืองนะเนี่ยเขาต้องมีอะไรเป็นเครื่องประกอบมั่งเครื่องแต่งตัวมีอะไรเครื่องใช้มีอะไรพระราชาดาบอกว่ามาแล้วนี่ลูกเมื่อกลับไปถึงบ้านเมืองแล้วก็ยะได้เข้าสู่ถึงบ้านเมืองแล้วพ่อก็จะสู่ขอลูกของก,กษัตริย์อื่นให้มาเป็นไมอัมเหสี ถ้าลูกอยากจะโบวก็จงโบวเถิดแต่ว่าขอให้นางนั้นได้มีโอกาสได้มีโอรสเสีก่อนตระกูลของเราจะได้ไม่เสียวงไปตอนนี้พ่อล่อได้เหตุสมรการขึ้นหนึ่งความเป็นกษัตริย์ความเป็นใหญ่โดยการที่สองล่อเดิมหน้าของกามารมคืออิสตรี โปรดฟังคำตอบของพระเตมีพระเตมีได้กราบทูลพระชาวิดาว่าขอดีชะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐการบวชควรจะบวชแต่เมื่อยังหนุ่มเพราะว่าสังขารร่างกายของเราตกยู่ในคติของธรรมดาถ้ามายังไงตอบฟังของท่านนะเกิดขึ้นมาแล้วมันก็แก่ถ้าว่าอย่างนั้น แก่ถ้าเมื่อเมื่อความแก่เข้ามาถึงความป่วยไข้ไม่สบ,บายมันก็ตามมานีธ่ธรรมดาเป็นเรื่องสังขันในนั้นที่สุดก็ตายไปตามสภาพเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะตายเมื่อไรจะไปนั่งคิดว่าถ้าจะครองราชสมบัติแล้วก็มีอัครมเหสี คิดว่าจะได้พระราชโอรสคือลูกชายความหวังอันนี้มันหวังไม่ได้แน่นอนดีไม่ดีเราอ,อาจจะตายซะก่อนก่อนที่จะกลับไปถึงพระราชนิเวศก็ได้พระราชวินดาเมื่อได้ทรงสดับคำคงว่าเตมีก็กลับทรงมีความเห็นชอบด้วย ตอนนี้แต่เทวท่านก็ตัปเตมีก็ตัดต่อไปว่าพระราชีวินดาก็คงจะทรงเห็นว่าบางคน่ะลูกตายก่อนพ่อก่อนแม่ก็มีน้องตายก่อนพี่เหล่านี้ก็มีแล้วถ้าเราจะมัวประมาทในชีวิตคิดว่าจะอยู่ในโลกอย่างไร โลกเราถูกครอบงำไป,ไปด้วยมัจจุราชคือความตายขอพระจุชิดาลองคิดดูถึงสภาวะของในช่างหกที่ทอผ้าในช่างหกเขาจะทอผ้าสักผืนหนึ่งทอไปทอไปข้างหน้า ไอข้างหน้ามันก็เหลือน,น้อยเข้ามาทุกทีทุกทีมันก็กลยย้ยะเต็มผืนชั้นใดชีวิตของคนเราก็เป็นเช่นนั้นโรงอย่าัวประมาทอยู่เลยเพื่อพุทโธคาถ้อยคําของปเตมีนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อเวลาที่ท่านฟังก็โปรดคิดไปน็นด้วยอาตมาจะไม่ธิมบายเพราะว่าจะได้ไม่ขัดใจชาวบ,บ้านผู้รับฟัง สำหรับพระราชวินดาเมื่อสดับแล้วก็คิดคิดอะไรก็คิดอยากจะบวชบ้างคิดว่าการบวชเป็นของดีพราลูกชายของเรานี่มีปัญญามากความจริงตำแหน่งพระราชานี่เราก็รับมาจากพระราชวินดาของเราพระราชวินดาก็รับมาจากพระเจ้าปู่ พระเจ้าปู่ก็รับมาจากพระเจ้าโทษแต่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นที่เป็นพระราชาอย่างเราท่านก็สวรรคตไปหมดพระญาติพระวงศ์ผู้ใหญ่ก็ตายกันไปมากญาติวงศ์่นน้อยที่เกิดที่หลังเราก็ตายความจริงลูกชายของเราพูดถูกความจริงการบวชเป็นของดี พราะว่าเราจะคิดตัดห่วงบงใหญ่การทาอะไรก็ตามการครองบ้านครองเมืองคิดถึงความเป็นใหญ่แต่เมื่อความตายเข้ามาถึงแล้วทรัพย์สมบัติเดิมนาฏราชศักที่มีอยู่มันก็หมดไปเหมือนก็ญาติผู้ใหญ่คือพระราชูนดาหรือพระเจ้าปู่เป็นต้นแต่ทว่าพระองค์ก็ยังไม่ไม่ละมานะ ที่คิดจะทดลองใจลูกชายดูว่าจะมีความมันม่นคงเพียงใดพระทรงตัดต่อไปอีกตอนนี้ตามธรรมาลีสวราว้ชวาว่าไาว้สันสนว่าทรงตัดชักชวนให้ครองราชสมบัติแล้วก็ยกเอากามมคุณต่างๆมาล่อไอ้คำการมมคุณนี่ หมายถึงผู้ชายต้องการผู้หญิงก็ได้หมายถึงว่าอำนาจราชศัก์ในการเป็นประราชามันดียังไงเป็นใหญ่กว่าชาวบ,บ้านไปไหนก็มีแต่ความคเคารพนบนอบมีความเคารพนุเถอยกย่องในความเป็นใหญ่แต่พระเตมกีก็ยังคงยืนยันเช่นนั้น ร้อมกับอธิบายถึงผลภัยในการครองราชยุสมบัติมีประการต่างๆตอนนี้ท่านไม่ได้กล่าวไว้ว่าว่าอะไรบ้างจนพระราชาคือพระราชวิดาตกตกลงพระไทยวัชบวต <c oughs> เป็นอนวุวาที่พระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าการครบคนเช่นใดย่อมเป็นหมืนคนเช่นนั้น ความจริงพระเตมีนี่ท่านเห็นภายในวัตตะก็เพราะว่าท่านระลึกชาติได้ความจริงเรื่องการระลึกชาติได้ในบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นของที่ปฏิบัติไม่ยากจงอย่าไปคิดอาว่าวาัสนาบารมีของเราไม่มีคำว่าวัสนาบารมีนี่ เอาแค่บารมีก็แล้วกันคนเรามักจะคิดว่าบารมีของเรามันน้อยถ้าเราจะพิจารณากันจริงๆคำว่าบารมีนี่เขาแปลว่าะวะเต็มนะอะไรมันเต็มอาตมานี่เคยพบกับความโง่มาแล้วบารมีก็คือมีกำลังใจเต็มถ้ากำลังใจของเราเชื่อ เชื่อกฎพุงธรรมดาไม่ใช่ว่าเชื่ออย่างไม่ไม่มีเหตุไม่มีผลเชื่อเหตุเชื่อผลจริงๆเรามีสัญญาความจําเราจําได้เรามีปัญญาเป็นเครื่องคิดเราก็คิดได้ใช้สัญญากับปัญญาให้มันเกิดผล ถึงกฎเครื่องธรรมดาของร่างกายว่ามันเกิดมาแล้วมันก็มีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ท่านเคยเห็นใครไหมที่เกิดมาแล้วไม่แก่มีบ้างไหมและเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วท่านบอกว่าจะต้องมีความป่วยไข้ไม่สบายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยไข้ไม่สบายไปได้ เวลานี้โรงพยาบาลมีเท่าไรก็ไม่พอคลินิกของหมอมีเท่าไรก็ไม่พอจนกระทั่งหมอที่จะไม่ต้องศึกษาวิชาหมอก็สามารถจะหากินได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนป่วยไข้ไม่สบ,บายมีมากแล้วในที่สุดเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็หนีความตายไม่พ้น มันจะต้องเข้าไปชนกับความตายเป็นของธรรมดาสิ่งที่เรารักกราปรารถนาเราชอบใจเราก็จะต้องพัดพรากจากมันไปอย่างอำนาจราชสักบรรดาสมบัติทั้งหลายสำหรับคนที่มัวเมาอำนาจราชสัก์เมาในทรัพย์สินจรงว่าท่งเกิดความประหมาดไม่สร้างความดี คนประเภทนี้มีชีวิตอยู่ก็ไม่มีความสุขเมื่อชีวิตนี้ไม่มีความสุขถ้าตายไปข้างหน้ามันก็ไม่มีความสุข <c oughs> นี่ถ้าใจของเรามีความยอมรับนับถือกฎธรรมดาที่เรามองเห็นว่าเกิดแล้วมันต้องแก่ช่วงที่มีชีวิตอยู่มันก็ต้องป่วยและในที่สุดมันก็ต้องตาย ถ้ากําลังใจของเรามั่นคงอย่างนี้ถ้าเราอยากจะระลึกชาติได้อย่างพระเตมีก็เป็นของธรไม่ยากทรงอารมณ์ให้ทรงตัวมีกําลังใจแน่วแน่อย่างพระเตมีที่พระเตมีทรงทราบว่าที่พระราชาคือพระราชวิดานสร้งลงโทษนักโทษ และพระองค์ก็ทรงหวนนึกถึงว่าสมัยหนึ่งพระองค์เคยเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็เป็นพระราชาอย่างพระราชวิดาสั่งลงโทษคนแบบนี้ตายแล้วต้องไปตกนรกสิ้นเวลานานรับการทรมานอย่างแสนสาหัสที่พระเตมีคิดได้อย่างนี้ไม่ใช่มันจะมีอารมณ์เกิดขึ้นเฉย ต้องอาศัยการฝึกมาจนช่ำชองมาสมัยนี้ที่พระพุทธเจ้าของเรามาเป็นพระเตมีก็เพราะว่าถึงขั้นปรมัตถบรมีมันคือมีกําลังใจมั่นคงอย่างยิ่งไม่ทอ้อถอยมีธีฝึกและลึกชาติได้ถ้าตามแบบก็รู้เสียวว่จะหนักไปนิดหนึ่งถ้าตามแบบนี้เขาต้องเขียนไปตามแบบ ถ้าวิธีปฏิบัติก็ปฏิบัติกันอย่างนี้คือทรงกำลังใจให้ทรงสมาธิทิ้งเจริญอนาปานุสติกรรมฐานกำหนดเวลาคุมลมให้ใจไว้สักสองนาทีสามนาทีไม่ยอมให้จิตคิดอะไรเมื่อทรงได้อย่างนี้ทรงคล่องแล้วก็ขยับไปเป็นห้านาทีสิบนาทีให้จิตมันคงอยู่ ขณะที่ภาวนาและพิจารณากำหนดร้้ลมให้ใจเข้าใใจออกจิตจะอยู่ตามอารมณ์ที่เราต้องการได้นานประมาณสักสิบนาทีก็พอแต่สามารถจะทรงให้ได้รวดเร็วตามความต้องการหลังจากนั้นถ้าสมมติว่าท่านทั้งหลายไม่เคยได้ทิพยคุยานมาก่อนแล้วก็จับภาพพระพุทธรูปก,ก็ได้ จับภาพพระพุทธรูปถือว่าเป็นกสินพระพุทธรูปเราจับท่านนึกถึงพระพุทธเจา้าเป็นพุทธานุสติกรมฐาน <c oughs> ถ้าใจจับภาพพระพุทธรูปไว้จนใจจำภาพพระพุทธรูปได้ภาพพระพุทธรูปก็เป็นกสิน <c oughs> ถ้ามีสภาวะแจม่มใสใจทรงตัวดีก็ลองฝึกถ้าเราต้องการจะรู้อะไรสักหน่อยหนึ่ง คิดว่าภาพนี้จนหายไปสิ่งนั้นจนปรากฏภาพสิ่งนั้นก็จะปรากฏเราจะต้องพยายามหัดฝึกเสมอๆจนกระทั่งด้านที่ปิยโคยานนี้คล่องตัวแล้วเมื่อคล่องตัวเข้าถึงชานที่สี่ผลนี่พึงได้มายก็คือหนึ่งที่ปิยโคยานสามารถจะเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์ เห็นอะไรตัวอ,อะไรได้ตามความต้องการแม้แต่คนอื่นเขานั่งอยู่ที่ไหนเราก็เห็นไกลแสงไกลอยู่ขั้วโลกนี้อาจจะรู้เรื่องของขั้วโลกน้อยก็ได้เห็นได้ตามความประสงค์เนื้อประการที่สองเมื่อจิตเข้าถั้งชานสี่ผลที่ตามมาก็คือจุตูตปปาปทยาน รู้ว่าคนและสัตว์ที่เกิดมานี่ก่อนจะเกิดมาจากไหนตายแล้วไปอยู่ที่ไหนสามปพิวาสานุสติญาณสาม,มารถระลึกชาติได้ตามความต้องการสเจโตปิยญาณสาม,มารถจะรู้กำลังใจของเราว่าเวลานี้ใจของเรามีกิเลสอะไรฝังอยู่บ้าง แล้วสามารถจะรู้กําลังใจของบุคคลอื่นว่าเขาได้อะไรเขายังมีกิเลสมากน้อยเกียงใดเขามีความสุขความทุกข์เพราะเรื่องอะไรเป็นสําคัญแล้วก็อตีต่างสัญญาณสามารถจะรู้เรื่องราวในอดีตของตัวเองคนได้ของบุคคลอื่นคนได้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงอน,นาคตขอโทษอดีตที่ล่วงมาแล้วนะ สามารถจะรู้เรื่องราวของเราในอดีตรหรือบุคคลหรือวัตถุหรือสัตว์เมื่อก่อนนี้เป็นอะไรอนานาคาตังสัญญาณรู้เรื่องราวในอนาคตทุกอย่างได้ปัจจุบันนังสัญญาณเวลานี้ใครอยู่ที่ไหนทําอะไรบ้างมีสุขมีทุกข์ประการใดเรารู้ยะถากรรมุตายานผลที่เกิดความเดือดร้อนกับเราคนดี มีความสุขกับตัวเราเองก็ดีหรือกับบุคคลอื่นก็ดีเป็นเพราะอะไรเป็นผลในอดีตและปัจจุบันเรารู้นี่เรื่องราวที่พระเตมีท่านบอกว่าระลึกชาติได้นี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลหลักสูตรในพระพุทธศาสนาของเรามีถ้งว่าเราตั้งใจกันจริงๆแล้วก็สิ่งท่านหลายเหล่านี้มันเป็นของฝึกไม่ยาก ทำว่ายากเห็นว่ายากยาก็อยู่ที่ตัวของท่านเองไม่มีใครที่จะไปยกจอปอปั้นให้คนนั้นได้ดีคนนี้ได้ดีอันนี้ทำไม่ได้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรุมาศาสนาตัดต่เพียงว่าอาคาตาโรตถาคตาตถาคตนเป็นแต่เพียงผู้บอกเท่านั้นเหมือนกับครูสอนเด็กนักเรียน ครูมีความหวังเดียวหวังดีกับนักเรียนนักศึกษาแต่ว่านักเรียนนักศึกษาไม่สนใจในถ้อยคาหรือว,วิชาความรู้ความประพฤติครูสอนครูก็ไม่สามารถจะทําให้เขาดีได้ชั้นใดแม้การประพฤติปฏิบัติตามพระรมคาสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามท่าน กำลังใจเราไม่เข้มแข็งมันก็ไม่ได้ถ้ากำลังใจเข้มแข็งแค่ที่ประยุกยานเป็นชาโลกีตามที่ท่านเคยปฏิบัติกันได้ท่านบอกสิ่งท่านหลายเลห่านี้มันเรื่องเล็กๆเ,เหมือนกับปกินข้าวตักข้าวในจานเข้าปากเท่านั้นก็สามารถทำได้ดีตอนนี้ไปก็ฟังเรื่องเขง้ามาเตมีหน่อยหนึ่ง เวลามันใกล้จะหมดอาตมาก็ชวนท่านแวะข้างทางเส้นเดขอภัยด้วยแต่เพื่อเป็นประโยชน์ติยะหาว่าเป็นเครื่องเหลวไหลเพราะเรื่องนี้อาตมากล้าทดน่ากล้าท้าให้ท่านานันไลลองปฏิบัติเพราะว่าพระธรรมคาสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระสงส์สัสดติโสภักไม่ใช่เรื่องเหลวไหลเป็นของทำได้เวลานี้เด็กตัวเล็ก ยังหลานชายท่านพลโทโทนทองส่วนทัศน์แพ่งกองไปแชาการอาหารสงสุดเธอทําได้ดีคนหนึ่งอายุสิบปีคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอายุเจ็ดปีนะที่พูดนี่เป็นเดือนเสียงหาคม25 2 1้ายว่าเดี๋ยวเสียงมันข้างไปหลายปีก็จะคิดว่าเธออายุเท่านั้นเธอฝึกประเดี๋ยวเดียวเธอก็ได้เพราะว่าเด็กไม่มีข้างบน ต่อไปองค์สมเด็จพระทศพลทรงเล่าเรื่องต่อไปเมื่อราชาตั้งใจจะบดตัดสินพระไทยแน่ว่าบทแน่ยิงทรงแห้าวกลองไปตีประกาศว่าสมัยนั้นไม่มีขยายเสียงไม่มีวิทย,ะยะุว่าใครอยากจะได้อยากจะบดในสำนักของมาเตมีก็จงบทได้ตามอธัธยาศัยและไม่ใช่แต่เท่านั้น ยงยังทรงให้เขาจารึกเป็นตัวอักษรเป็นหนังสือคำสั่งลงในแผ่นทองคำเอาไปติดไว้ที่เสาท้องพระโรงท้องพระโรงสมัยนั้นก็บ้านธรรมดาธรรมดาเข้าง่ายออกง่ายซมเงรากาศว่าใครต้องการทรัพย์สมบัติใดๆในคลังหลวงจงนำมาไปตามความประสงค์คนนั้นไปตามสบาย พร้อมกันนั้นก็สั่งให้เปิดพระคลังทั้งดิบสองพระคลังเพื่อคนที่ปรารถนาจะได้เอาไปจะได้ขนได้ไปตามชอบใจบรรดาใบชารัชดรทั้งหลายก็พากันแตกตื่นความจริงไม่ใช่แตกตื่นไปไหนอะไม่ใช่แตกตื่นไปขนทรัพย์ขนสินพากันแตกตื่นไปบทในสำนักขมวเตมี บ้านเรือนก็พากันเปิดทิ้งไว้โดยไม่มีใครสนใจบรรดาบริเวณป่าที่ปเปตีมีอยู่ที่นั่นท่านกล่าวว่ามีปริมาณยาวสามโย์กว้างสามโย์เต็มไปได้วยดาบทนั้นก,กันดาบาศินีหมายความดาบบทคือฤาษีผู้ชาย ท่านาตาปาสินีก็ในกระเรือสีผู้หญิงท่านกล่าวต่อไปขอพูดอีกนิดในเวลาเหลือหนึ่งนาทีบรรดารถช้างและม้าที่พระราชานำมาแต่เมือง,งต่างๆแต่เมืองก็ให้ปล่อยไม่ต้องรักษาปล่อยมันให้สุดโทมผูพังไปตามสภาพช้างม้าก็ปล่อยเข้าป่ากลายเป็นช้างป่าม้าป่าไป เป็นนั้นว่าบ้านเมืองทันหลายบ้านเมืองนั้นก็กลายเป็นบ้านร้างเมืองร้างทรัพย์สินทัางหลายไม่มีใครสนใจทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระธรรมเทนนาที่พระเตมีท่านแสดงออกมามีเหตุมีผลสร้างคนให้เกิดความเดือมใสพัะบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมองดูเวลาก็หมดเส้นแล้วก็ต้องยุติก่อน สำานับวันบบนี้ขอลาบรรดาท่านพุทธบริษัทกลับก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนมงคลสมบูรณ์พุนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี